หายกันไปนานวันนี้มา ให้ดูเจนที่เราเพิ่งผลิตใหม่เสร็จนะครับ ว่า มันผลิตไฟได้เท่าไหร่ในหนึ่ง coil อย่าเพิ่งแปลกใจในเรื่อง motor นะ motor อะไรมาหมุนมันก็ไหวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนมือหมุนยังได้เลยเห็นนะ เนี่ยมือหมุนนิดเดียวนะ มันไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะแต่ว่า motor ที่บ้านมีอันนี้อยู่ก็เลยเอามาปั่นให้ดู อ่ะมาเริ่มดูเลยว่าหนึ่ง coil มันปั่นไฟได้เท่าไหร่อ่ะ อ่ะมาดูรอบก่อน อันนี้วิ่งอยู่ประมาณหกร้อย สี่สิบห้ารอบ โดยประมาณนะ เดี๋ยววันหลังเอาตัววัดรอบมาให้ดู อ่ะเรามาดูโหลดกันนะอันนี้เราใช้ dummy load เพื่อให้ได้ค่าที่ สมจริงที่สุด นะเริ่มโหลดเลย ดูรอบ เดี๋ยวเราจะลบ เอาดับลงนะ อันนี้เราเป็นไฮโวลต์นะ เราเปิด motor ดูนะดูดูที่แอมป์กินนะ มาดูที่ โวลต์ สามร้อยแปดสิบไหม นิ่งใช่ไหม โอเค